สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว โรงเรียนบางแคเนื่องสังวาลย์อนุสรณ์สังกัดเขตบางแคกรุงเทพมหานครค่ะ มาเชิญชมกันเลยค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อจอมครับ
ขอสามคำให้กับโรงเรียนบางแคเนื่องสังวาลค่ะ
เด็กน่ารักมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อวัฒนาครับ
ขอสามคำให้กับโรงเรียนบางแคเนื่องสังวานได้ไหมคะ
ได้ โรงเรียนบางแคเป็นเรื่องโรงเรียนที่ดีให้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบัวจุมค่ะ
ขอสามคำให้กับโรงเรียนบางแคเนื่องสังวานได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อ๋อ ดีมาก มีงบประมาณให้เด็ก
อืมขอบคุณสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมวยค่ะ
ขอสามคำให้กับโรงเรียนบางแคเนื่องสังวานได้ไหมคะ
สุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ